กษัตริย์ไทย ไม่มีอำนาจเหมือนประเทศอื่น
ผมมีสิ่งหนึ่งผมลืมเล่าให้พี่น้องฟังผมบอกนักข่าวต่างประเทศว่า วันนี้สถาบันพระมหากษัตริย์ประเทศไทย ไม่ได้มีอำนาจเหมือนพระมหากษัตริย์ประเทศอื่น อย่างอังกฤษ คิงเขาแต่งตั้งขุนนางสภาขุนนางหรือสว แม้แต่มาเลเซียใกล้บ้านเราพี่น้องใช่ไหมครับว่าพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์เขาเนี่ยถ้านักการเมืองแต่ละพรรคการเมืองตกลงกันไม่ได้ คิงเขาสามารถแต่งตั้งนายกได้เลยนะ ไม่ต้องรอนะ และคิงของมาเลสามารถแต่งตั้งสวด้วยพระองค์เองครึ่งหนึ่งของจำนวนทั้งหมด ผมบอกนักข่าวต่างประเทศว่าคุณฟังเราคุณฟังเรากฎหมายมาตรา112ไม่มีอะไร เป็นกฎหมายในการแค่ปกป้องคุ้มครองประมุขแห่งรัฐในเรื่องการดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้าย ดังนั้นสถาบันเบื้องสูงเราไม่ได้มีพระราชอำนาจ